ฮะ
ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แต่เราขอแสดงความดีใจครับหนึ่งล้านแตกแล้วเอ้ เอ้ วู้ ดึงดึงเด้อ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 โอ้ย เด้อเด้อเด้อโอ้ยเนาะ ล้านแตกแล้วนะครับหนึ่งล้านแตกแล้ว ดีใจกับลูกสาวด้วย มาลายปิดวงหนึ่งล้านแตกแล้ว เอ้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม เป็นรางวัลพิเศษที่เรา เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนนะครับ ตั้งใจมากอยากให้ลูกสาวมีมาลัยพวงใหญ่นะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกบาททุกสตางค์ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้อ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  หนึ่งล้านบาทอุ๋งอิงบอกว่าให้แบ่งกันวันนี้ทุกคนเลย <laughs> เออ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  ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว สวดสวดครับพี่น้องสวดสวดวันนี้อยากให้ลูกสาวขอบคุณ
ขอบคุณคะ
เอฟ่ซี พลังเงียบ ทุกยอดที่โอนเข้ามา
ค่ะ
ในระยะเกือบสองเดือน